หลังจากที่เราผสมสี บัวแล้วครับ ที่นี่เราสิมา ทำการพ่นสีครับมาเบิ่งวิธีครับ ว่าเราสิพ่นแบบใดครับ เราสิพ่นผนังผนังตัวสูงตัวนี้ครับ ปกตินี่มันต้องพ่นมันต้องพ่นยาวลงไปเลยครับพ่นยาวลงล่างพ่นยาวลงล่างสิแต่ว่าเราบ่สามารถที่เฮ็ดแบบนั้นได้เพราะว่าผนังมันสูงครับ ที่นี่เราสิมีวิธีการเฮ็ดแบบใดครับ กาเราสิใส่เป็นสีหัวนี่ หนึ่งจุดสามครับหัวมันสิออกละเอียดเวลาแต่งสีแล้วมันสิงามครับ
ได้บ่ ชื่อตึกหนึ่ง
ส่งมาเลยครับ
ตึกหนึ่งแล้ว
ปกติเขาจะพ่นเขาจะพ่น จากบนลงล่าง แล้วขึ้นสุดขึ้นสุดจังซี่ครับ แต่ว่าผนังมันสูงเขาบ่สามารถที่ สิเฮ็ดแบบนั้นได้ เขาเขาสิมีวิธีเฮ็ดอยู่กับกาครับ มีวิธีเฮ็ดอยู่กับกากับมือเฮานี่ครับ เดี๋ยวผมมาสาธิต เขาสิพ่นเขาสิพ่นจากบนนี่ สิพ่นลงประมาณนี้ครับ สิพ่นแบบนี้ครับพ่นลงมาแล้วก็ปล่อยกาครับ พ่นลงมาแล้วก็ปล่อยกาปล่อยนิ้วมือเขานี่ มามาชมครับเขาไม่ใกล้ สิพ่นแบบนี้ครับเนี่ย ปล่อยนิ้วนะครับความร้อนนี่ปล่อยนิ้วออกปล่อยนิ้วออกจากกาครับ ถ้าบ่ปล่อยนิ้วมันจะเกิดหยังขึ้นครับ เวลาเวลาเอาพ่นตัวนั้นมาตัวทางหลังขึ้นมากบนี่ มันสิบ่เสมอกันครับมันจะเป็นตัวหนึ่งเข้มตัวหนึ่งอ่อน นี่คือสูตรครับเวลาเวลาเฮ็ดสูงๆครับนี่คือสูตร เอาไปชมกันเลยครับ นะครับปล่อยนิ้วออกครับ ปล่อยนี่ ปล่อยนี่ นี่ครับ ประมาณนี้ครับข้างบน เดี๋ยวมาชมข้างล่างครับที่นี่ ตัวตัวที่เฮาพ่นลงมาที่มันสุดหัวนี้ ที่นี่เฮาสิมาพ่นข้างล่างพ่นข้างล่างขึ้นปุ๊บ ตัวนี้เฮาปล่อยกาให้เราคือจังเฮาพ่นทางเทิงลงมา นี่ครับปล่อย ปล่อย อันนี้เป็นสูตรนะครับนี่เป็นสูตร เป็นวิชาความรู้ อันนี้ให้ความรู้ห้ามดราม่าเด็ดขาดมูเจ้า มูเจ้ามักดราม่า ส่วนไปหอดของเขาก็ปล่อยครับเนี่ย นี่ครับคือเคล็ดลับวิชา วิธีแต่งสีแบบผนังใหญ่ๆครับเฮ็ดจั่งใดให้สีมันเข้ากัน เป็นความรู้ครับคลิปนี้